3. รัฐการเปติวัตถุ เรื่องนางเวมานิกเปรตผู้อาศัยอยู่ในสระ รัฐการ มานพคนหนึ่งถามนางเวมานิกเปรตตนหนึ่งว่า 439 นางเทวีผู้มีอานุภาพมาก เธอขึ้นวิมานที่มีเสาแก้วไพฑูรย์งามผุดผ่อง แสนจะงดงาม สถิตอยู่ในวิมานนั้น ดังดวงจันทร์ในวันเพ็ญเด่นอยู่บนท้องฟ้า 440 เธอมีรัศมีเรืองรองดั่งทองคำ มีรูปโฉมเลอเลิศ น่าดูน่าชมยิ่งนัก นั่งอยู่แต่ผู้เดียวบนบัลลังก์อันประเสริฐสุด มีค่ามาก เธอไม่มีสามีหรือ 441 สาโบกขรณีของเธอเหล่านี้ โดยรอบมีดอกไม้ต่างๆอยู่มาก มีบัวขาวมาก โดยรอบลาดด้วยทรายทองคำ ในสระโบกขรณีนั้นหาเปลือกตมและจอกแหนมิได้ 442 และมีฝูงหงส์น่าดูน่าชม น่ารื่นรมใจ เวียนว่ายอยู่ในน้ำไม่ขาดสาย ทั้งหมดมีเสียงไพเราะ พากันมาชุมนุมส่งเสียงร้องอย่างไพเราะดังเสียงกลอง 443 เธอรุ่งเรืองด้วยเทวฤทธิ์ มีบริวารยศยืนพิงอยู่ในเรือน เธอผู้มีคิ้วโก่งดำสนิท มีหน้ายิ้มแย้มพูดจาน่ารัก มีอวัยวะทุกส่วนงามรุ่งเรืองยิ่งนัก 444 วิมานนี้ปราศจากธุลี ตั้งอยู่บนภาคพื้นราบเรียบ มีสวนป่าซึ่งชวนให้ยินดีเพลิดเพลินเจริญใจ แน่ นารีผู้มองแล้วไม่เบื่อ เราปรารถนาที่จะอยู่บันเทิงร่วมกับเธอในสวนนันทวันของเธอนี้ นางเวมานิกเปรตกล่าวว่า 445 ท่านจงทำกรรมซึ่งจะให้ท่านได้เสวยผลในวิมานของฉันนี้ และจิตของท่านจงน้อมมาในวิมานนี้ด้วย ท่านครั้นทำกรรมซึ่งเป็นเหตุให้ได้เสวยผลในวิมานนี้แล้ว จะได้ชั้นผู้จะทำให้ท่านสมความปรารถนาได้ด้วยประการอย่างนี้ 446 มานพนั้น รับคำนางเวมานิกเปรตนั้นแล้ว จึงได้ทำกุศลกรรมซึ่งเป็นเหตุให้ได้เสวยผลในวิมานนั้น แล้วก็ได้อยู่ร่วมกับนางเวมานิกเปรตนั้น รัฐการเปติวัตถุที่3จบ ภานวานที่2จบ